สวัสดีค่ะ ช่องยายวันค่ะ เอามาดูบรรยากาศตอนเช้านะยายวันจะไปค่อยๆพอดีจะไปสวนด้วยไง อืมยายวันจะถ่ายให้ดูอากาศตอนเช้าเนาะ ว่าเป็นยังไง อากาศบริสุทธิ์เย็นสบาย เนี่ยเย็นสบายมากนะ เราค่อยๆไปเนาะเดี๋ยวยายวันจะ มอเตอร์ไซค์นะยายวันมอเตอร์ไซค์มาเออก็เห็นบรรยากาศมันสบายตาไง ยายวันก็เลยเออเอาเก็บเก็บบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ดู เนี่ยเป็นอากาศตอนเช้าเพราะช่วงนี้ ประมาณเจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงเช้าเงี้ย ยังบางคนก็ยังยังยังไม่ได้ออกจากบ้านไงแต่ช่วงถ้าเวลาแปดโมงอย่างงี้ละโอยรถเยอะ ยายวันก็ทำไม่ได้หรอกเนาะ เนี่ยยายวันก็ค่อยๆไปนะ เพราะวันนี้ยายวันก็ไม่ได้เอาไม้มาด้วย เอามือข้างหนึ่งก็จับรถอีกข้างหนึ่งก็ถ่ายบรรยากาศเนาะ มาให้ เอฟ ซี ดู เนี่ย เอฟ ซี มันอืมบรรยากาศก็สดชื่นนะ รถก็ไม่เยอะเพราะช่วงตอนเช้าเนาะ เนี่ย ไปดูไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า มันจะเป็นบรรยากาศ ที่แบบ สูดสูดอากาศอะสูดโอโซนอะเข้าเต็มปอดได้เลยอะ อืม เพราะยายวันก็ไม่ไม่ไม่ได้วิ่งไวนะวิ่งไม่วิ่งไวหรอกนะแต่วิ่งประมาณสี่ห้าสิบ ดูบรรยากาศเนาะ ดูไปเรื่อยๆดูไปจนแต่คงไม่ไม่ไปถึงสวนหรอกเนาะเพราะว่าปวดแขนปวดมือเออเพราะอีกมือนึงก็ จะจับรถอีกมือนึงก็ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ถ่ายบรรยากาศข้างทาง ที่เห็นไกลๆนู่นมันจะเป็นสะพานเนาะที่ยายวันพาไปตอนกลางคืนน่ะแล้วยายวันจะดันถึงตรงนั้นว่าว่าว่ามันจะถึงไหมเนาะ นะ เอฟ ซี ก็ดู ดูไป ข้างหนึ่งก็ถือรถอีกข้างหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ดูที่เนี่ย ถ้าไม่ นั่นแหละให้ เอฟ ซี ดูเนาะว่าอากาศมันก็สดชื่นนะ อากาศมันมันก็ไม่แพ้แพ้กกอกนะอากาศตอนเช้าอ่ะ เออมันจะเย็นเย็นสบายอย่างเงี้ย นู่นเห็นไกลๆนู่นจะเป็นสะพานเนาะ ยายวันจะจะไปถึงนู่นให้ได้แหละเอาถึงหรือเปล่าเนาะมาลุ้นกัน ว่า ว่าว่ามือยายวันเนี่ยมันจะแข็งแรงพอกับที่ว่าจะถึงตรงที่บรรยากาศ สวยๆให้ เอฟ ซี ได้เห็นหรือเปล่าเนาะ อืม ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาเนาะ ก็เริ่มรถก็เริ่มทยอยจะเยอะแล้ว ยายวันก็จะวิ่งแอบข้างทางแล้วค่อยๆไป เขาบางคนเขาก็มองยายวันนะว่าเอ๊ะยายนี่ก็ทำอะไรนะเออน่ะดูบรรยากาศตอนเช้า สะพานข้ามแม่น้ำกก อืมนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำกก เนาะเออบรรยากาศก็ บางทีเสียงยายวันจะค่อยหน่อยนะ เพราะมันต้องแข่งกับเสียงรถอ่ะนี่นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำสองสองฟาก อันนี้คือขาไปเนาะแต่วันนั้นยายวันยายวันถ่ายขากลับเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหน้านู่นก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นอะไรหลายๆอย่างเนาะ ถ้า เอฟ ซี เห็นมันยังไงก็ช่วย กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจว่า ต่อไปยายวันจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศ อย่าเพิ่งเบื่อยายวันนะคะ สวัสดีค่ะ